โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับก็สำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่แมปไทยนะครับผมนี่เลยครับผม นะครับหน้างานเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปขนหินนะครับผมกับเสี่ยปาล์มนะฮะเดี๋ยวเอาไปส่งที่ไซต์งานกันนะครับ สำหรับรถเรานะครับมันจะเป็นข้อเกษตรนะแต่ว่าขนหินได้นะครับแต่ว่าขนได้ไม่เยอะนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวจะขนประมาณครึ่งคันก็พอนะครับคันนี้นะครับเป็น 3M นะฮะเอามาแต่งใหม่ครับนี่ดูนะครับอินเตอร์ท่อนะครับโอ้โคตรสวยอ่ะทุกคนนะครับด้านบนนะฮะคันนี้ไปแต่งมาใหม่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขนหินบ่อด้านหน้านี่แหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะเป็นบ่อใหญ่อยู่ไปกันเลยครับผม นี่ ทุกคนว่ามันแปลกไหมแบบว่าเอาข้อเกษตรเนี่ยมาขนหินนี่ผมว่าไม่น่าแปลกนะผมว่าแบบว่าคนอื่นเขาก็ทำกันอยู่อะ
ไม่แปลก ก็ ใช่ ของจริงก็มีวิ่งอยู่นะ
<laughs> ใช่ครับแบบว่าไม่มีงานไงเราจะเลือกงานไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องงานไม่ยากจนนะครับ
เหมือนเดิมครับผม <laughs> ไม่ใช่เหมือนเดิม
<laughs> โอ้ยากข้างทางรกมากเลยว่ะ อะไรนี่ โอ้มีลูกระนาดด้วยเว้ย นี่ ไปฮะกลับรถครับผมอันนี้ที่กลับรถนะครับที่กลับรถคนจนนะฮะโอ้ไม่ใช่ครับทางข้ามแยก ไปกันเลยอันนี้คือทางเข้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ของเรานี้คือถอดกันชนมาครับโอ้ยต้นไม้มาไงวะเนี่ย โอ้ขึ้นเขาครับผม
เป็นบ่อละ
ดันเขาครับผมไม่ได้ดันเขานานแล้วอ่ะ วันนี้พาเจ้า12ล้อของผมนะฮะมาประเดิมงานแรกครับผม โอ้มีภูเขาด้วยครับ โอ้โหสุดจัดว่ะโอ้ด้านล่างโคตรลึกว่ะ แล้วทางแคบด้วยครับผม เชดเอาเรื่องครับเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดเลยเอาเรื่องจัดเลย ไปแล้วเมกานะครับไปนู่นแล้ว เราเป็นพระเอกไงก็ต้องแบบไปช้าหน่อย
กันชน
เห็นไหมไม่ถอดกันชนมาโอ้โห
ถอดได้ครับถอดได้ถอดได้
ดูเรานี่ดูเรานี่อะไรถอดกันชนเหรอ
ถอดแล้วถอดได้
ไหน
ใช่ถอดกันชน
เอาถอดได้เหรอ
ถอดได้
มันถางเฮ็ดเกเดี๋ยวดูกันชนก่อน ปึ๊บนี่โอ้โหข้อดีของการถอดกันชนครับ เสียปามจะพาเราไปไหนวะนี่
ติดอะไรวะ
โอ้แล้วรถติดแรงแล้วโอ้อะไรน่ะ โอ้ หลัก อะไรวะ ตายแล้วเสียปามเสียระบบหมดเลยนี่ตายตายตาย
มาจอดถอดกันชนอยู่เมื่อกี้
ลงไปด้านล่างครับโอ้ลงมานี่เจอไซโลเลยครับผม
เอาเห็นตัวบีละ
ปาล์มเบมไม่อยู่นั่นนี่ ฮะ ตัวไหนนะตัวบีเหรอ กดไปฝั่งไหนอ่ะ
ขวา
นี่ครับผม เอ้ยหล่อเท่ระเบิดระเบ้อครับ ของแท้เลยนะครับ ไปไหนไปดูกันชนถอดหน่อย นี่โอ้โหถอดทิ้งหมดเลยอ่ะไฟก็ไม่เอาไว้ด้วยนะฮะ
แล้ว ได้ครับ
แล้วเราเปิดกลับยังไงอ่ะทีนี้ เปิดยังไงวะ
เนี่ยมีซิปเปอร์ในซี
อ๋อเอ้ยถอดกันชนได้เว้ย ไปถึงคิวเราแล้ว เราใส่ไปสักอันนี้พอนะครับแบบว่าไม่ต้องเต็มอ่ะ
ให้เอาเต็มเลย
เฮ้ยรถข้อเกษตรตัว B ฝั่งขวาเหรอ B1 อะไรนั่นเหรอ
บาลาสไอ้ที่บาผมอัน
อันนี้ป่ะเอ้ยใช่อันนี้แหละ โหลดหินก่อนครับโหลดหินก่อน วันนี้เราสาลงมาในบ่อนะครับผมบ่อใหม่นะบ่อใหญ่ นะฮะ เสียปางบอกสายเต็มเลยจัดไปครับดัมเรามันแข็งอยู่แล้วนะดัมเหล็กนะแต่ว่ามันเป็นดัมแบบสูงอะไรเงี้ย แม่งเต็มคันเลยอ่ะ มาดูว่ารถเรานะครับจะขึ้นไหวหรือเปล่า ไปเลยครับเสียปาม
ต้องส่งหน่อยนะเดี๋ยวขึ้นไม่ไหว
เต็มยังวะเต็มแล้วไปครับ12ล้อเรานะฮะมาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับผมสำหรับทางชันๆนะ นี่เอ้ยเอ้ยไหวเปล่า
เออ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 
โอ้ยเป็นไง
ไหวไหมอ่ะ
นี่ครับ ยังได้อยู่ เลี้ยวครับทีนี้เลี้ยว ปามไปเองจอดทำไมนี่
ได้อยู่ จอดด้วย
โอ้ตายแล้วมาจอดดูรถแรงมา ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ตรงนี้เราต้องส่งใช่ไหมเนี่ยอ๋อน่า ขึ้นได้ครับผมขึ้นได้นะฮะ โอ้แต่ว่าแรงมากเลยครับโอ้โห ขึ้นเขาครับมีขึ้นมีลงครับผม ไปส่งที่สายงานตรงไหนอันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะฮะ ต้องตามรถคันข้างหน้าไปอย่างเดียวเลย นี่12 ล้อสักอย่างครับไม่กลัว ฟิวมาแล้วไปทางไหนครับไปทางไหน ทางไหนนี่ เบรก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  เบรกเบรก เบรกไม่อยู่เว้ย
ไปก่อนเลย
ไปไหนอ่ะ
ขับตรงไปเลยตามทางไปเลย
เอาแล้วจอดทำไมนี่
แต่กระชนแป๊บนึง
อ๋อสายกันชน ลำบากจริงรถมีกันชนนี่
รถไม่หล่อเลยผมไม่ใส่ ตรงยาวเลยตรงนี้ เขาตรง
เอ้ยมีปั๊มด้วยเว้ยตรงนี้ มีปั๊มด้วย ถนนนี้เหมือนถนนลาดยางทำใหม่เลยอะ ขึ้นเขาแล้วนี่
ผมให้ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไปทีหลัง
มันจะมารอดูเราขึ้นเขาหรือเปล่าวะ
<laughs> ไม่ต้องส่งไปอะขึ้นไม่ไหว
เอาละครับผม โอ้ยขึ้นเขาแบบยาวมากเลย
หลบครับผมหลบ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  หลบไปพี่ไว้หลบหลบ
หลบอะไร
หลบท้ายเลย
กำลังไต่ขึ้นอยู่เอ็กไปทางซ้ายดิ เอา
เหยียบเลยวะ
จะขึ้นไปไหวกับเองนี่แหละนี่ เอาหลบท้ายด้วยดิ เปล่า
<laughs>
<laughs> โอ้ บอกแล้วให้แบบตามท้ายมาตามท้ายมา ของเรานี่เห็นไหมขึ้นเรื่อยๆครับใจเย็นนะฮะ โอ้แมปใหญ่เหมือนกันนะนี่
ก็มาผิดทางหรือเปล่า
เอาให้ดีนะครับ ถูกปะเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้วมันนี่
ไปครับผม โอ้ทำไมเขามันชันจังเลยวะ ตรงนี้ เอาแล้วไหวปะเนี่ย เลื้อยขึ้นครับเลื้อยขึ้นครับ เลื้อยขึ้นครับจังหวะนี้ครับโอ้โห
เดี๋ยวเลี้ยวขวานะ
เลี้ยวขวาอะไรขึ้นตรงนี้ยังไม่ไหวเลยดิชิบหายแล้วเอ้ย เย้ยขึ้นไม่ไหวว่ะ ติด
ไหน นี่ เจ้าทำไมพี่ไม้
รถติดรถติด
นี่นะครับรถไม่แดงครับผม มาเดี๋ยวดึงให้ขึ้นรถ
ลากก่อน ลากก่อนลากก่อน
ขึ้นรถเลยเดี๋ยวดึงให้
หนึ่งนิดเดียวหนึ่งนิดเดียว เดี๋ยวไหนนี่ อะไรเดี๋ยวทางอะไรวะนี่
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ทำไมทำแบบนี้วะ โอ้มีบ้านตรงนี้ด้วยเหรอ
ใกล้ถึงแล้วนี่
ตรงไหนนี่ เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมีสะพานด้วยเว้ย สะพานแล้วตรงนี้ <laughs> อ่าฮะ
<laughs>
เย้ย ขึ้นไหวปะเนี่ยตรงนี้นี่ จบแล้ว
ไปไหม
จบแล้ว
ถึงแล้วครับผม
กำลังไต่เขาอยู่ ในใช้งานนี่ นี่เหรอ ใช้งานยังไม่มีอะไรเลยเว้ยปาล์ม
ใช่
ใช้งานเมื่อกี้นี่ เอวอ่อนโชว์สักหน่อย ตามเลยทีนี้ โอ้โห ตามเลยครับผม นี่
ทำไมสิงห์ไฮเทคถังลมเป็นทำบกอ่ะ
อ่ะแปลงไงเอาแบบแปลงใหม่ไง
อ๋อ
แปลงใหม่แปลงใหม่ รถประกอบนะเนี่ย
ไม่ว่ารถลงเหวแล้วยกหัวใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่รถทำใหม่เอาคัสซีมาตั้งใหม่เลย แบบสร้างเองอ่ะสร้างรถใช้เองอะไรเงี้ย
แปลว่า หัว 3M เครื่อง NPR ใช่ไหม150
ไหนไม่ใช่ นี่เครื่อง380นั่นนี่
หมวกวิญญาณไทยนะครับผม
อะไรนะ
หมวกวิญญาณไทยหมวกพี่ไหม
หมวกอะไรนะ เฮ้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 
<laughs>
โอเค ไปครับผม
ไปครับ
ปิดคลิปไปดีกว่าครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ